เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยในจีเลียต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเลสโก้ตัวเด็กทุกคนนะครับ วันนี้เราเกม Roblox กันเฉยๆซึ่งวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันใน map ใหม่นะ ซึ่งเป็นแบบที่มัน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 ก็สนุกดีผมลองเล่นแล้วที่จริงอัดคลิปไปแล้วแหละแต่ผมด้วยความที่ซื้อไมค์มาใหม่อะซึ่งเสียงคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้แล้วที่ผมวางไมค์ไว้ใกล้ปากโอ้โหอย่างกับไมค์วัดทุกคนบูทแม่งบูทจัดเลย โอเคผมก็เลยมาอัดคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคมาทุกคน โอเค คือเป็นเกมเกมเลยบอกชื่อเกม ชื่อเกมนี้มีชื่อเกมว่า Tank War เอ้ย Tank Game War อีกแล้ว นี่อัดสองรอบ พูดผิดสองรอบ โอเคตอนเป็นเกมใหม่ ซึ่งตอนนี้ อืม เรื่องของ top เนี่ย เวลสามร้อยหกสิบแปด แต่อันดับหนึ่งเนี่ยเล่นไปได้ไงครับร้อยหกหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยคืนนี้คือเล่นทั้งวันเลยนะ อันเนี้ย ไม่แน่อาจจะเติมก็ได้นะ แล้วก็คิวเนี่ยก็มีต่ำสุดคือหนึ่งพันสี่สูงสุดก็คือหนึ่งแปดพันห้าอันเนี้ยผมว่าเติม มี <laughs> โอกาสเติมมาก ส่วนอันนี้น่าจะคิว แล้วผมว่าเขาน่าติดอันดับด้วยปะถ้าคิวเยอะขนาดนั้นอันดับต้องติดแล้วล่ะเอ้ยไม่ติดเหรอ อัดปั๊มคิวไว้ละ <laughs> เราใส่ร้ายแบบ เราไม่รู้ <laughs> เออแล้วผมจะเล่นทุกคนดูแบบตอนนี้ผมมีเพชรห้าพันนะ สามารถเอาอัพตรงนี้ได้เลย โอเคปะนี่ อันนี้ผมรับรับนี้มานะเวลเลเด้งเนาะ อัพเป็นเรื่อง damage ก่อน แล้วก็มาที่ bullet heal เอ้ย bullet speed ก็ speed ของแทงมันเพราะอันดับหนึ่งเวลร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โห อ่ะ อันนี้ผมปรับเป็นสามารถปรับเป็น auto ได้ขวามือทุกคน แล้วก็สามารถกด shift ได้นี่ เป็น shift lock เอ่อผมขอเอาเป็นอันไหนดีอ่ะ อืม machine gun อ่ะ เอาเป็น machine gun แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ผมไม่เอาฟีดอะฟีดมันรู้สึกว่ามัน ยังไม่ถูกใจ โอเค ระหว่างนี้เราก็นี่ไปยิงไป แล้วก็มีกิฟต์โอเคเก็บกิฟต์ไป นั่นแหละ ยิงไปด้วยผมเราต้องยิงไอ้พวกสิ่งไอ้พวกนั้นไป เอายิงมั่วๆไปเลยนี่อะไรอะ วี ไอ พี เฮ้ยมึงแปะ แปะขายของกันตรงนี้เลยอ๋อ เป็นโซน วี ไอ พี ด้วยเฮ้ยน่าสนใจนี่ว่า มีโซน วี ไอ พี โซน วี ไอ พี ด้วยทุกคน เกมแม่งแบบสุลต่านอะสุลต่านใครสุลต่านก็ชนะได้ <laughs> ไหน ดูสิ เมื่อกี้โอ้ยนี่ขวามือก็มี เท่าไหร่ด้วยห้าพัน ห้าพันเท่ากับยี่สิบหก สองพันห้าเท่ากับได้สามเก้าโอเคผมฟาร์มเองดีกว่าถ้าเงี้ยไปซื้อไปซื้อ วี ไอ พี ผมว่าดีกว่า โอ้ถ้าขนาดนั้นอะเออแต่ไม่แน่นะ บางคนอาจจะซื้อ วี ไอ พี แล้วไป เอ เอฟ เค ก็ได้เนาะ ว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่ตอนนี้เราตีตื้นมาเป็นอันดับสามคน ไม่มีคนตีนี่อยู่ ตีด้วยตีด้วยตีด้วยขออนุญาตเจมขออนุญาตเจมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช่วยกันตีสิไม่ช่วยอ่าได้ได้หนู อ่านี่ดูโฆษณาฟรีเลย โฆษณาล่าสุด Roblox กูมีโฆษณาทุกคน ล่าสุด Roblox มีโฆษณาให้ดูแล้ว โอ้เหลือเชื่อ ตอนนี้โอ้โหเราเวลสิบห้าต้องมาเซตเล่นใหม่เลย ผมจะไปแย่งไอ้ฟักทองมันด้วยทุกคน ผมไม่ยอมให้มันได้ได้ไปกินหรอก อ่าคราวนี้ผมลองเป็น sniper ดู อ่าผมลองมาเล่น sniper ดู damage น่าจะเร็วและน่าจะแรง ฟักทองไหนฟักทองไหนผมจะไปหาฟักทองที่มันตีเนี่ย ผมแค้น <laughs> ผมแค้น เฮ้ยอะไรวะน่ะ เออพี่ครับผมขอโทษพี่ ผมขอโทษพี่ <laughs> ผมไม่ตั้งใจ พี่อย่าทำร้ายผมนะพี่ นายลองพิมพ์ดินายลองพิมพ์ดิเกมนี้ Hi แล้วมันก็จะปั่นเรา เอ้ยมันไม่ปั่นเราเอ้ย อันดับหนึ่งแม่งไม่นักเลงกูชอบจริงๆอ่ะ งี้เราต้องเป็นนักเลงใส่คนอื่นดิใช่เราเป็นนักเลงใส่คนอื่น นี่ผมเลิกเล่นเป็นสาย sniper มาเนี่ย ขอฟาร์มกัน <laughs> ไม่ฟาร์มจะไม่ไปไหนเนี่ย เจออันดับสามแน่เลย อันดับสองผมว่า ปั่นมันปั่นมันเพื่อนปั่นมันปั่นมันเลย มันยิงอ่ะมันยิงมึงอ่ะเพื่อน ปั่นมันปั่นมัน สวยเพื่อน ทำดีมากเพื่อน สุดยอดมากเพื่อน คุณแม่งโคตรเจ๋วเลย <laughs> แล้วตอนนี้ อันดับสามก็หายไปอันดับสองเมื่อกี้หายไปแล้ว เราก็จะแบบแอบเกาะแอบเกาะเพื่อนกิน ผมจะผมจะไปทำการแอบเกาะเพื่อนกินด้วย ก็คือให้เพื่อนฆ่าอันดับหนึ่งอันดับสองไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเป็นอันดับสองแทนเนี่ย <laughs> แล้วผมก็จะรังแกเด็กคนอื่นได้ไงนี่มันฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย แม่ง โคตรร้ายอ่ะ อ่านี่แรงแรงแรงอัพยังยังไม่อัพ โอ้ยมันจะเจออันดับสองอันดับสามไหม เรามีพี่ใหญ่อยู่มีพี่ใหญ่อยู่ พี่ช่วยด้วยพี่มันมันยิงผมพี่ พี่ครับพี่ เออมีพี่อยู่นะพี่ใหญ่เออนั่นแหละพี่เล่นมันเลยพี่ ต่อยมันพี่ต่อยมัน เรียบร้อย นั่นแหละพี่ ผมรักพี่ที่สุดเลย <laughs> โคตรแล้วเกมนี้ คิว อาร์ ด้วยน่าเก้าเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แน่นอน มันกดไม่ได้วะพี่มันตีพี่อะพี่ พี่ยอมเหรอแต่ผมไม่ยอมนะเมื่อกี้มันตีพี่อะ พี่พี่ผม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 พี่ผมเองพี่ พี่อย่าลืมผมง่ายๆเลยพี่ ไม่ลืมกันง่ายอย่างนี้ผมผมก็เจ็บเป็นนะพี่ แล้วมันก็จะยิงผม นั่นแหละพี่ตีมัน ตีมันนั่นแหละพี่โอ้โห พี่เก่งที่สุดเลยพี่ พี่พี่พี่ช่วยผมตีหน่อยพี่ ผมโคตรกากอะพี่ อืม แล้ว <laughs> นี่เราเรามีอันดับหนึ่งคอยเฝ้าเว้ย <laughs> ชิวไว้ทุกคนเกมนี้ ผมมีอันดับหนึ่งมันก็ได้เฝ้าเฉยเลยอย่างคา อ่าผมได้นี่โอเคอัพมาสกิ อาร์ คิว อัพไม่ได้อืม Bullet Hell โอเค เรามีอันดับหนึ่งคอยเฝ้าอยู่เว้ยเราแบบนักเลงไงนักเลงไง ล่าสุดมีอันดับหนึ่งมาคอยเฝ้าเว้ย ไม่ใช่มันลืมผมแล้วมันตีผมนะ แบบเอ้ยไอ้นี่ใครวะเพื่อนกูหายไปไหนมาตี อ่ะแล้วอันดับหนึ่งไปแล้ว ผมว่าผมต้องตามไปทุน งั้นเราเราไม่รอดแน่เลย ถ้าเราไม่ตามเราก็ไม่รอดเกมนี้มีเซิร์ฟวีไหมมีอยู่ทำไมอ่ะเพราะเรามีเซิร์ฟวีด้วยแล้วก็ยิงใครไม่ได้ดีอ่ะเว้นแต่ใครจะไปทำสกอร์ปั๊มสกอร์ปั๊มคิวปั๊มเวลเงี้ย นั่นแหละ <laughs> คนที่ซื้อ ซื้อไอ้พวกเซิร์ฟวีก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละถ้ามันมีจริงอ่ะ ผมน่าตัดมาอีกทีคือตอนที่ผมแบบมีอะไรรู้สึก มีอะไรน่าสนใจวันนี้ทุกคน โอ้โห โอ้ยผมโดนอันดับเท่าไหร่วะเนี่ยอันดับโอ้โหอันดับสองผมแม่ง โอ้โหแม่งปลาใหญ่กินปลาเล็กจริงๆเลยเกมนี้ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มาสั้นๆเนาะก็คือก็คือมารีวิว map ใหม่แล้วกันเนาะ ก็คือเดี๋ยวแอบไปเล่นแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ ใครที่แม่งมาแก้ผมผมจำไว้แป๊บนึง โอเคครับทุกคนก็สำหรับอ่าเขาเรียกไงดีอ่าแท้งตัวน้อยๆตัวนี้ <laughs> ก็ต้องขอตัวตัวลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวผมน่าจะไปแอบเล่นนะรอดูว่าจะเล่นได้แค่ไหน จะติดอันดับหรือเปล่าไม่น่าติด <laughs> โอเคครับตอนก็สิ่งคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสิ่งนี้ถามว่าจะเป็นผมบ๊ายบายครับผมซีโอครับ